ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันอังคารที่สี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืน วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนหกแปดลาวพัฒนาออก ห้าสี่หนึ่ง สองสองหก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาเข้าถูกกลับเนาะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ดเน้นที่หก หกกับมานะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นหกสอง ครับเลขออกสองหกนะครับ เอาก็ถือว่าเข่านะครับเนาะตัวเน้นพร้อมนะครับ เอาไปโศกไปมันพอเตรียมก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะไปบ่โศกบ่มัน ครับวันนี้พอเตรียมพามาตามต่ออีกนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด สี่กับแปดนะครับ สี่กับแปดเน้นที่สี่ ครับชุดวินพี่น้อง ระวัง สองนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้านะครับ แปดห้า แปดหก แปดสาม แปดสองนะครับ ครับ ห้าสี่แปด หกสามแปด แปดสี่ห้านะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับตัวกัน หลักร้อยได้พี่น้องเด้อ ห้าหกแปด โอ้ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับห้าพฤศจิกายนหกแปดลาวพัฒนาวิ่งลูดสี่กับแปดเน้นที่สี่ ชุดวิ่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามระวังสองพี่น้อง ครับสี่แปด สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าแปดห้าแปดหกแปดสามแปดสอง กันห้าหกหกสามนะพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับห้าสี่แปดหกสามแปดแปดสี่ห้า หลักร้อยห้าหกแปดนะครับเนาะกลับตัวด้วยปู่ศรีสะเกษนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม